สวัสดีค่ะผอ.สาวค่ะ ปัญหาสนิมติดเหล็ก สนิมติดเตา นะคะ จะหายไปเพราะ ฟองน้ำเศรษฐีฟองน้ำนาโน เพื่อนๆเห็นไหมคะ เตาหมูย่างกระทะทองของผอ.สาว ทั้งสองใบนั้นจะมีสนิมเขอะเลยค่ะ มาดูตอนนี้นะคะ ฟองน้ำเศรษฐีฟองน้ำนาโนของเรานั้น ช่วยขจัดคราบ สนิมนะคะ เตาตัวแรกหายไปแล้วค่ะ เหลืออีกหนึ่งตัวนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าฟองน้ำเศรษฐีนั้นช่วยได้อย่างไรค่ะ มาดูกันนะคะ สีจะแตกต่างกันมากเลยค่ะ สีแรกนั้นจะสะอาด ทีนี้สวยทั้งสองตัวเลยนะคะ เตาหมูย่างกระทะทองของเรา สิบก้อนโตๆค่ะ สองร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ เชิญชวนเพื่อนๆค่ะ แล้วจะได้รับสิทธิ์เป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ฟองน้ำเศรษฐีฟองน้ำนาโนที่ทำจากเมลามีนนะคะ
ติดต่อผอ.สาวหรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ ขอบคุณมากค่ะ